ที่นี่คือร้านผัดกะเพราเนื้อที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการกินผัดกะเพราเนื้อน่ากินมากที่ร้านเนี่ยก็มีบางเมนูที่พอผมทานแล้วก็ทำให้นึกถึงตอนวัยเด็กครับ
แล้วที่ กินมากอะ
ชื่อร้าน SuSuผัดกะเพราอยู่ที่ซอยเอกมัย6นะครับ นอกจากเนื้อวัวที่ร้านก็จะมีเนื้อหมูและเนื้อไก่ด้วยนะครับจากข้างนอกเนี่ยอาจจะดูว่าเหมือนเป็นร้านเล็กๆนะครับ
มอง
แต่พอเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างกว้างที่ร้านเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด
ที่
2 ชั้นนะครับ พอเดินมาถึงชั้นที่2เนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ยน่านั่งมาก feel มันเหมือนแบบผมหลุดเข้าไปในหนังเกาหลีอะแล้วก็บรรยากาศเพลงเพราะๆที่ร้านเขาเปิดด้วยผมลืมไปเรื่องเครื่องดื่มชาไทยของที่นี่ต้องพูดถึง
ฟิ อันนี้ชาไทยครับ 59 บาทเอง มันรู้สึกว่าเป็นชาไทยแบบเบาๆ ไม่ได้แบบใช่ไม่ได้หวานมากสำหรับใครที่แบบ ไม่ชอบชาไทยที่แบบหวานเกินไป ผมว่าอันเนี้ยกำลังดีเลย
เมนูทาโก้เนื้ออันเนี้ยเป็นเมนูที่แปลกใหม่สำหรับผมมากๆ ผมไม่เคยกินมาก่อนเลยนะเขาเอาผัดกะเพราเนื้อที่ผัดแล้วอะทำเป็นไส้
คือ มา อร่อยมาก
เมนูกะเพราหมูตุ๋นอันนี้เป็นเมนูที่น่ากินอีกเมนูเลยครับรสชาติดีเลยนะครับ
รส feel เหมือนกินแบบ พะโล้สมัยเด็กอะ
อันนี้จะเป็นเมนูเต้าหู้ผัดกะเพรานะครับบอกเลยหอมมาก
ผม
มันจะมีความแบบไทยจีนนะครับ รสชาติแบบเข้มข้น ต่อด้วยกะเพราทะเลไข่เค็มแบบจัดจ้านของหวานอย่างโทสต์ชาไทยคาราเมลครับ
ต่อด้วยมาก
ใครที่อยากเปลี่ยนสไตล์การทานผัดกะเพราลองมาทานร้านนี้กันดูนะครับ เป็นร้านกะเพราอาหารแบบไทยสไตล์นะครับเปิดตั้งแต่
ร้าน
11 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งลองมาทานกันดูนะครับ